Money Plus ฉลาดลงทุนเพิ่มพูนเงินออม ดำเนินรายการโดย ยุทธนากระบวนแสง
โดยบริษัทไทยเรนท์อาคารหนึ่งเก้าเจ็ดแปดจำกัดเช่ารถโทรเลยนะ ศูนย์ สอง เจ็ด สาม เจ็ด แปด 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 บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน บริษัทสุภาลัยจำกัดมหาชนใส่ใจสร้างสรรค์สังคมไทยโทร หนึ่งเจ็ดสองศูนย์ ดับเบิลยู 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 ดอท สุภาลัย ดอท คอม
กลับเข้าสู่ช่วงที่สามของรายการ Money Plus ฉลาดลงทุนเพิ่มพูนเงินออมทาง เอฟ เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับ รายการ Money Plus ผลิตรายการโดยบริษัท ดี ซี Creation และผมยุทธนากระบวนแสงเป็นผู้ดำเนินรายการนะครับ อย่าลืมนะครับไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Money Plus ของเราจะได้เอาไว้ฟังรายการวิทยุ Money Plus รายการวิทยุ Money Shot เอาไว้ชมรายการทีวีเป็นเงินเป็นทองรวมทั้งรายการทีวี Friday Special ทั้งสดและย้อนหลังได้โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ ง่ายมากๆเลย ถ้าคุณผู้ฟังใช้ระบบปฏิบัติการ Android ก็เข้าไปที่ Play Store แต่ถ้าใช้ระบบปฏิบัติการ iOS ก็เข้าไปที่ App Store แล้วไปพิมพ์คำว่ายุทธนา พิมพ์คำว่ายุทธนา พิมพ์เป็นภาษาไทยนะครับ เท่านี้ก็สามารถจะดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Money Plus เอาไว้ฟังวิทยุเอาไว้ชมรายการทีวีของเราทั้งสดและย้อนหลังได้โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ คุณผู้ฟังครับอย่าลืมนะครับเรื่องของเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ยุทธแคร์ยู ดอท คอม ของเราแวะเข้าไปเยี่ยมชมด้วยนะครับอีกหนึ่งในช่องทางที่เราจะสามารถที่จะสื่อสารถึงกิจกรรมต่างๆของทางรายการกับคุณผู้ฟังอย่างต่อเนื่องเชิญได้เลยนะครับส่วนช่วงนี้ครับอีกหนึ่งทางเลือกในการลงทุน แอล ที เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ ที่น่าสนใจครับบลจ.กรุงไทยชวนลงทุน เค แทม แอล ที เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ โดยสามารถชำระผ่านบัตรเครดิต เค ที ซี ไม่ว่าจะยุ่งแค่ไหนก็ไม่พลาดจังหวะการลงทุน ลงทุน เค แทม แอล ที เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ กับช่องทางออนไลน์ สะดวกแค่ปลายนิ้ว โดยสามารถชำระผ่านบัตรเครดิต เค ที ซี ได้ด้วยนะครับ ลงทุน เค แทม แอล ที เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบ ธันวาคมนี้ รับเงินคืน หนึ่งร้อย บาท เข้ากองทุน เค ที Plus เมื่อมียอดลงทุนสุทธิทุกๆ ห้าหมื่น บาทนะครับ สนใจสอบถามเพิ่มเติมได้ที่บลจ.กรุงไทย ศูนย์ สอง หก แปด หก หก หนึ่ง ศูนย์ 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 สอง หก แปด หก หก หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ แล้วกด เก้า ต่างจังหวัดโทรฟรีนะครับ หนึ่ง แปด ศูนย์ ศูนย์ สอง เก้า ห้า ห้า เก้า สอง หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท เค แทม ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ครับ แคมเปญสุดคุ้มแห่งยุคกลับมาตามคำเรียกร้องอีกครั้ง กับแคมเปญกลับมาอีกครั้งซัสโก้ใจดีๆเติมห้าร้อยลุ้นห้าล้านนะครับกติกาง่ายๆครับเพียงแค่เติมน้ำมันที่สถานีบริการน้ำมันซัสโก้เติมครบห้าร้อยบาทรับฟรีคูปองชิงโชคหนึ่งใบเขียนชื่อที่อยู่บนคูปองส่งชิงโชครางวัลต่างๆลงในกล่องรับชิ้นส่วนณสถานีบริการน้ำมันซัสโก้สาขาที่ร่วมรายการทั่วประเทศลุ้นรถยนต์ บี เอ็ม ดับเบิลยู รุ่น เอ็กซ์ วัน รถกระบะโตโยต้ารีโวรถมอเตอร์ไซค์ยามาฮ่ารุ่นฟีโน่และบัตรเติมน้ำมันซัสโก้มูลค่า สองพัน บาทรวมทั้งสิ้นสองร้อยรางวัลรวมมูลค่ากว่าห้าล้านบาทตั้งแต่วันนี้จนถึงยี่สิบเก้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าปีหน้านะครับที่สถานีบริการน้ำมันซัสโก้ซัสโก้น้ำมันไทยที่คุณมั่นใจครับ คุณผู้ฟังครับปตท.สผ.ปรับลดเงินลงทุนและค่าใช้จ่ายดำเนินงานปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ขณะที่เป้าปริมาณการขายไม่ต่ำกว่าเดิมนะครับโดยคุณสมพรว่องวุฒิพรชัยประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทปตท.สผ.ได้ยืนยันว่าทางบริษัทได้จัดสรรเงินลงทุนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ปีหน้ารวม สามพันสี่ร้อยสี่สิบสาม ล้านดอลลาร์สหรัฐซึ่งลดลงอย่างต่อเนื่องจากตัวเลขประมาณการการใช้จ่ายล่าสุดของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เพื่อให้สอดคล้องกับสถานการณ์ราคาน้ำมันที่ยังอยู่ในระดับต่ำในปีที่ท้าทายซึ่งกำลังจะมาถึงโดยแบ่งเป็นรายจ่ายลงทุนประมาณ สองพันเก้าสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐและรายจ่ายดำเนินงาน หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบสาม ล้านดอลลาร์สหรัฐโดยยังคงตั้งเป้าปริมาณการขายที่ไม่ต่ำกว่าเดิมที่ สามแสนสามหมื่นสามพัน บาร์เรลเมื่อเทียบเท่าน้ำมันดิบต่อวันนะครับนอกจากนั้นครับขอแสดงความยินดีกับปตท.สผ.ด้วยเนื่องในโอกาสติดอันดับ ซี ดี พี Climate A-List เป็นบริษัทแรกและบริษัทเดียวของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ด้วยนะครับโดยบริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชนหรือปตท.สผ.ได้รับการประกาศให้อยู่ใน Climate A-List จากองค์กรเอกชนเพื่อสาธารณประโยชน์ด้านการแลกเปลี่ยนของสภาพภูมิอากาศ Carbon Disclosure Project หรือว่า ซี ดี พี ซึ่งปตท.สผ.เป็นบริษัทแรกและบริษัทเดียวของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้จาก หนึ่งร้อยสิบสาม บริษัทที่ได้รับคัดเลือกให้อยู่ใน Climate A-List โดยทุกปีกว่า หนึ่งพัน บริษัททั่วโลกสมัครเข้าร่วมการจัดอันดับนี้นะครับ ศุภาลัยจำกัดมหาชนกลุ่มศุภาลัยร่วมกับกลุ่ม เอฟ เอ็น Outlet เตรียมเปิดตัว Save Now ในวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด ธันวาคมนี้นะครับโดยเป็นการจับมือกันของศุภาลัยจำกัดมหาชนและกลุ่มบริษัท เอฟ เอ็น Factory Outlet จำกัดแถลงข่าวเปิดตัว Save Now ศูนย์จำหน่ายสินค้าและของใช้ในบ้านแนวใหม่เจ้าแรกของเมืองไทยใจกลางเมืองหาดใหญ่ในโครงการอาเซียนพลาซ่าของบริษัทหาดใหญ่นครินทร์จำกัดสงขลาโดยเปิดตัวอย่างเป็นทางการในวันที่ ยี่สิบห้า ถึงยี่สิบเจ็ด ธันวาคมนี้ และก็ขอแสดงความยินดีกับศุภาลัยจำกัดมหาชนด้วย คว้า สอง รางวัลดีเด่นจาก เซ็ต Award สองพันสิบห้า รางวัลบริษัทจดทะเบียนด้านผลการดำเนินงานดีเด่น รางวัลผู้บริหารสูงสุดดีเด่นนะครับ ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ ส่วนช่วงนี้ครับคุณผู้ฟังครับ จะให้ไปติดตามไฮไลท์จากรายการทีวีเป็นเงินเป็นทอง เคล็ดลับสู่ความมั่งคั่ง เส้นทางสู่ความร่ำรวยอย่างยั่งยืน เพิ่งจะออกอากาศทีวีไปหมาดๆเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา เป็นไฮไลท์ตอนที่สองตอนจบของสัมมนาประทีปทัศน์คิดอย่างไรให้มีสุขนะครับ ในสัมมนาที่จะพูดถึงความสำเร็จและความร่ำรวย ซึ่งช่วงนี้ครับเราจะให้ไปฟังไฮไลท์จากรายการทีวีเป็นเงินเป็นทอง ประทีปทัศน์คิดอย่างไรให้มีสุข โดยดอกเตอร์ประทีปตั้งมติธรรม ประธานกรรมการบริหาร บริษัทศุภาลัยจำกัดมหาชน ติดตามฟังกันได้เลยในช่วงนี้ครับ
ความกล้ากับความกลัวถ้าในทางการทำธุรกิจทำงานต่างๆเนี่ยนะเออมันก็มีความสำคัญเออแล้วเราจะต้องทำยังไงพัฒนาความกล้าความกลัวเพราะจริงวิธีเนี่ยนะกล้ากับกลัวเนี่ยมันมีทั้งข้อดีข้อเสียอย่างพระพุทธเจ้าสอนต้องมีฮิริโอตัปปะละอายต่อบาปและเกรงกลัวต่อบาปเราต้องกลัวในการทำความชั่วและกล้าในการทำความดีเด็กเล็กๆเนี่ยเราบางทีเราบอกนี่ยกมือไหว้คุณลุงหน่อยคุณป้าหน่อยอะไรคือบางทีแค่ทำความดีอ่ะไม่อยากทำไม่กล้าทำหรือจะออกไปพูดหน้าชั้นเนี่ยเออไม่กล้านะจะพูดอะไรหน่อยยังไม่กล้าทุกอย่างมันปรับได้มันเปลี่ยนได้ต้องปรับในสิ่งที่กล้าในสิ่งที่ควรจะทำนะกล้าในสิ่งดีและกลัวในสิ่งไม่ดีทีนี้บางคนอย่างทำธุรกิจเนี่ยกลัวไม่มีกำไรตั้งราคาซะสูงเลยในที่สุดขายไม่ได้เพราะตั้งแพงไปของเน่าไปเลยขายไม่ได้ของขายไม่หมดบางคนก็กลัวขายไม่ได้ตั้งราคาซะถูกเลยไม่รู้ต้นทุนเท่าไหร่ในที่สุดขาดทุนเพราะไม่รู้ต้นทุนตัวเองขายไปก่อนเพราะวิธีมันก็คือต้องเดินทางสายกลางจริงๆต้องเดินทางสายกลางวิธีเนี่ยลดความเสี่ยงอย่างถ้าทำธุรกิจมันก็ต้องรู้ต้นทุนก่อนนะแล้วคุณจะกำไรเท่าไหร่ก็ให้มันพอสมควรก็ต้องเทียบเคียงราคาตลาดแล้วก็ต้องผู้บริโภคก็รับได้ผู้บริโภคก็ต้องเต็มใจซื้อถ้าตั้งแพงไปแล้วคนไม่ซื้อแสดงว่าคนซื้อเนี่ยเขาไม่เอาด้วยคือค้าขายเนี่ยมันตบมือข้างเดียวมันไม่ดังอยู่แล้วนะมันต้องมีทั้งคนซื้อคนขายจะมีคนซื้อได้คนซื้อต้องพอใจที่จะซื้อก็ดูสินค้าแล้ว เออคุณภาพอย่างนี้ดีอะไรถูกใจคุณภาพที่ไม่ตรงใจก็ไม่ซื้ออีกต้องตรงใจด้วยนะครับเพราะมันต้องมีความเหมาะสมในตัวมันเองความกล้าความกลัวต้องมีความละคนกันไม่ใช่กล้าทำผิดกฎหมายนะคนตั้งเยอะเลยกล้ากล้าคอร์รัปชันกล้าทำผิดกฎหมายในที่สุดติดคุก ก็ไม่มีประโยชน์อะไรนะโดยสรุปก็คือต้องกล้าในสิ่งที่ควรจะกล้าแล้วก็กลัวในสิ่งที่ควรจะกลัวกล้าในการทำความดีกลัวในการทำความชั่วอีกขั้นตอนอีกอันหนึ่งอันนี้คือผมบอกว่าเคล็ดในการบริหารการตัดสินใจเนี่ยมีคำพังเพยบอกตัดสินใจผิดคิดจนตัวตายแล้วเราจะมีวิธียังไงที่จะตัดสินใจถูกเป็นส่วนใหญ่ผิดเป็นส่วนน้อยถ้าตัดสินใจไม่ผิดเลยไม่มีนะในโลกนี้มันต้องมีผิดบ้างแต่ให้มันผิดเป็นส่วนน้อยสิบเรื่องผิดสักเรื่องหนึ่งแล้วผิดในเรื่องเล็กๆอย่าไปผิดเรื่องใหญ่นะผิดเรื่องเล็กๆแล้วแก้ไขได้ด้วยเราสามารถไฟจูนได้เหมือนอย่างเราหมุนคลื่นวิทยุอะหมุนผิดไปนิดนึงมันพลาดแล้วก็หมุนกลับได้เอออย่างนี้โอเคตีกอล์ฟเนี่ยตีช็อตอึ๊บเออมันพลาดไปเข้าป่าเรามีวิธีแก้ไขออกมาจากป่าได้ไป on ได้ก็โอเคนะครับมีวิธีที่จะแก้ไขได้ทีนี้วิธีผมก็จะเอาจากประสบการณ์ผมหกสิบกว่าปีเนี่ยทำยังไงถึงจะตัดสินใจถูกเป็นส่วนใหญ่ผิดเป็นส่วนน้อยแล้วผิดในเรื่องเล็กๆที่แก้ไขได้ต้องอย่างนี้ครับอ่าต้องรู้กว้างก่อนเอออย่างผมเป็นสถาปนิกเนี่ยนะผมก็เรียนรู้ทำธุรกิจเนี่ยผมไม่เคยเรียน เอ็ม บี เอ นะแต่ผมก็หาซื้อหนังสืออะไรต่างๆมาอ่านเรียนเรียนรู้เกี่ยวกับการตลาดแล้วผมก็ไปซื้อหนังสือพวกหนังสือกฎหมายแพ่งพาณิชย์กฎหมายอาญากฎหมายแรงงานพวกนี้นะครับมาอ่านเพราะมันเกี่ยวข้องกับที่เราต้องทำงานผมก็ไปเรียนคอร์สสั้นๆเรื่องบัญชีเรื่องการเงินเคยเรียนอยู่คอร์สหนึ่งนะฮะตอนอยู่เรียนอยู่อิลลินอยส์อย่างเงี้ยก็ผสมผสานมันก็เทียบเท่า เอ็ม บี เอ แล้วนะรู้กว้างแล้วเราต้องรู้ลึกรู้ลึกในสิ่งที่เราทำวิชาชีพไหนอ่ะผมสถาปัตยกรรมการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์เนี่ยนะฮะผมก็เรียนแค่จบปริญญาโทนะฮะที่ University of Illinois นะฮะผมจบจุฬาจบอิลลินอยส์ก็ได้ honor ทั้งสองแห่งปริญญาเอกผมไม่ได้เรียนแต่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เขาก็มอบดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ให้สาขานวัตกรรมการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์เนี่ยก็คือเราต้องรู้ลึกในสิ่งที่เรารู้รู้มากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็จะทำผิดพลาดน้อยลงนะครับแล้วก็จะทำได้ดีขึ้นกว่าเดิมจะมี innovation ใหม่ๆมี product development มี service อะไรต่างๆการพัฒนาการหลายๆด้านได้นะครับการตัดสินใจสมองต้องโปร่งกูจะตัดสินใจงวงเงียงวงเงียเมื่อคืนนอนตีสองตื่นขึ้นมาเจ็ดโมงเช้าแล้วจะมาตัดสินใจมันไม่ดีนะสมองมันปลอดโปร่งนะเมื่อคืนดื่มเหล้ามาแหมมึนๆมันอย่างเงี้ยนะแล้วมันตื่นขึ้นมางวงเงียงวงเงียก็ตัดสินใจไม่ได้ดีเพราะฉะนั้นการตัดสินใจสิ่งที่สำคัญต้องสมองปลอดโปร่งแล้วใช้เหตุผลแทนอารมณ์ต้องวิเคราะห์คือบางอย่างคิดในใจได้บางอย่างคิดในใจไม่ได้เราก็เขียนมาข้อดีข้อเสียทำอย่างเงี้ยข้อดีอะไรข้อเสียอะไรแล้วให้รอบคอบขึ้นมันก็มีคนอื่นช่วยคิดแล้วเอาประโยชน์เป็นที่ตั้งนะครับ ความเสี่ยงมันมีความเสี่ยงอะไรเราจะกระโดดข้ามคูน้ำอย่างมากแค่เปียกหรือคูเนี่ยมันเป็นหุบเหวลึกลงไปเลยกระโดดไม่ข้ามตายเออความเสี่ยงมันผิดกันนะความเสี่ยงแลกด้วยชีวิตหรือแค่เปียกเราจะเดินอ้อมดีไหมกับอีกแค่เปียกนะก็เทียบกันดูนะครับก็ยึดมั่นในหลักการนะครับอีกอันหนึ่งก็คือหลักการอะไรผมก็ใช้หลักการเนี่ยตั้งแต่หนึ่งต้องถูกต้องตามกฎหมายหลักการของจริยธรรมนะครับเวลาบางอย่างตัดสินใจช้ามันไม่ทันการไงขึ้นเครื่องบินไม่ทันขึ้นรถไฟไม่ทันอ้าวช้าไปแล้วบางอย่างเร็วไปก็ไม่ดี นะกินผลไม้ยังไม่ทันสุกอ่ะมันก็ซื้อทุเรียนมายังไม่สุกห้ามอยู่แล้วแกะออกฉีกมันเร็วไปนะมันก็ไม่มีประโยชน์ทำความเห็นคนอื่นเมื่อกี้พูดแล้วหาตัวช่วยการตัดสินใจไม่ให้ผิดพลาดก็ปรึกษาหาตัวช่วยนะครับอีกความเห็นก้ำกึ่งอีกเดินทางสายกลางนะครับแล้วก็ศีลธรรมจรรยานะครับว่าเป็นยังไงแล้วก็ปรับปรุงแก้ไขอย่างเงี้ยที่ผมเขียนมานี่คือหลักการที่ที่ผมผ่านมาหกสิบกว่าปีนะครับแล้วก็คนก็บอกว่าผมเนี่ยทำแล้วทุกอย่างเนี่ยประสบความสำเร็จอะไรต่างๆดีผิดพลาดก็มีนะแต่มันเป็นเรื่องเล็กน้อยที่ผมแก้ไขได้อย่างที่ว่าถ้ามีหลักการอย่างเงี้ยที่ผมเขียนเนี่ยก็จะไม่มีวันที่จะตัดสินใจผิดพลาดในเรื่องใหญ่ๆผิดก็ผิดแต่เรื่องเล็กๆแล้วแก้ไขได้ส่วนใหญ่ก็ตัดสินใจถูกสิบเรื่องก็จะถูกสักเก้าเรื่องกว่า ทีนี้ก็จะมาถึง part ความสุขบ้างทีนี้เมื่อกี้พูดถึง part แรกเนี่ยเป็นเรื่องความร่ำรวยวิธีสร้างฐานะจากศูนย์ขึ้นมาเนี่ยนะครับด้วยวิธีอะไรเมื่อกี้สรุปแล้วก็มีวิธีว่าใช้ความรู้ความสามารถใช้เงินหาเงินความเชื่อถือเป็นทรัพย์นะฮะที่เพิ่มพูนความร่ำรวยได้ทีนี้มาถึงความสุขนะครับความสุขเนี่ยนะฮะในชีวิตที่มีความหมายไม่ใช่ชีวิตที่ยืนยาวถ้าอยู่ไปอายุร้อยปีนะฮะแล้วอยู่ชีวิตแบบไม่มีคุณค่าไม่มีความสุขก็ไม่มีความหมายชีวิตที่มีความหมายก็คือชีวิตที่อยู่อย่างมีคุณค่าทั้งมีคุณค่าต่อตัวเองและมีคุณค่าต่อคนอื่นตัวเองก็ภูมิใจในตัวเองว่าเราเคยเออหลายๆเรื่องเราไม่เคยคิดว่าเราจะทำได้เราก็ทำได้ เนี่ยมันเป็นความภูมิใจแล้วเรารู้สึกว่าตัวเองมีค่าคนอื่นเขาก็รู้สึกว่ามีค่าเราได้ช่วยให้คนอื่นมีความสุขตั้งเยอะครอบครัวเรารู้สึกว่า เราได้ทำประโยชน์ให้เขาเราได้ได้สร้างฐานะขึ้นมาทำให้ครอบครัวฐานะดีขึ้นมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะเราแคร์คนอื่นเราอะไรต่างๆเราได้เพื่อนร่วมงานพวกลูกน้องต่างๆเรามีความเป็นอยู่ต่างๆที่ดีขึ้นเพราะเราช่วยให้เขาดีขึ้นอย่างนี้เป็นต้นนะครับนี่คือชีวิตที่มีความหมายความสุขมากน้อยเนี่ยจริงๆอยู่ที่เรากำหนดนะอย่างที่ตอนต้นพูดถึงว่าชะตาชีวิตเราก็กำหนดเองความสุขจะสุขมากสุขน้อยเราก็เป็นคนกำหนดเองถ้าเราคิดว่าเรามีความสุขเราก็มีความสุขถ้าเราคิดว่ามีความทุกข์บางทีเนี่ยเพราะเราคิดเองมันทำให้มีความทุกข์ไปเลยนี่กำหนดมีเท่าไหร่ก็คือเท่านั้นนะกำหนดมากก็มากน้อยก็น้อยอยู่ที่เรากำหนดแล้วเราเป็นคนทำความสุขคือบูรณาการของการพูดและการทำทำไมไม่พูดถึงคิดคิดก่อนแล้วมันถึงจะพูดคิดก่อนแล้วถึงจะทำถูกไหมแต่คิดเฉยๆโอ้มีความสุขมากเลยแล้วไม่ทำอะไรเลยนะทั้งชีวิตคิดอย่างเดียวบ้าไปแล้วมั้งเพ้อเจ้อ คิดอยู่คนเดียวนะมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่บูรณาการของการพูดและการทำก็คือเราพูดแล้วทำให้หรือเราทำอะไรต่างๆทำให้ตัวเองมีความสุขหรือทำให้คนอื่นมีความสุขนี่คือความหมายอย่างนี้นะฮะมันมาจากการพูดและการทำคิดเฉยๆมันก็อยู่แต่ในตัวเองอ่ะคิดเยอะๆก็บ้านะมันต้องตามมาด้วยการพูดและการทำแต่ถ้าใครคิดจะแลกทุกอย่างเออขอให้มีความสุขในชีวิตนี้จะแลกอะไรก็ยอมแสดงว่าไม่มีความสุขถ้าคุณอะไรอะไรก็ยอมแลกนะก็แสดงว่าไม่มีความสุขความสุขของคุณขึ้นอยู่กับอุปนิสัยใจคอมากกว่าสิ่งแวดล้อมจะไปโทษนี่โทษนั่นเพราะน้ำท่วมเพราะไฟไหม้เพราะอะไรนะความสุขอยู่ที่แต่ละคนอุบัติเหตุรถชนเออแขนขาดก็ยังดีชีวิตก็ยังอยู่แขนอีกข้างหนึ่งก็ยังอยู่คืออยู่ที่วิธีคิดมองในด้านบวกหรือมองในด้านลบนะครับความสุขชีวิตเนี่ยมาจากความสงบสุขในใจนะครับก็ความสุขทางกายก็ด้านหนึ่งแต่ในใจอ่ะจริงๆลึกๆสำคัญกว่าครับคนโง่จะหาความสุขที่ไกลตัวคนฉลาดเนี่ย สร้างสรรค์ความสุขขึ้นมาวันนี้เราอยู่ที่ไหนเราก็สร้างความสุขรอบๆตัวเราขึ้นมาสร้างความสุขให้กับตัวเองขึ้นมาคนที่มีความสุขไม่ใช่คนที่มีมากที่สุดแต่เป็นคนที่ต้องการน้อยสมบัติที่มีมันก็ดูเหมือนมีมากขึ้นและอีกอย่างหนึ่งนะผู้เกี่ยวกับบ้านนะบ้านนะบางคนหนึ่งสมมติว่ามหาเศรษฐีคนหนึ่งเศรษฐีคนหนึ่งเนี่ยเออมีบ้าน สี่พัน ตารางเมตรนะพ่อแม่อยู่ซีกหนึ่งลูกอยู่ซีกหนึ่งพูดกันไม่ได้ยินตะโกนยังไม่ได้ยินเลยต้องใช้โทรเอามือถือนะห้องนอนใหญ่สองร้อยตารางเมตรจะเดินเข้าห้องน้ำก็เหนื่อยแล้วแค่เข้าห้องน้ำอย่างเดียวนะเหนื่อยแล้วคุณมีความสุขไหมเพราะทุกอย่างมันต้องพอดีไงถ้าห้องนอนขนาดยี่สิบตารางเมตรสามสิบตารางเมตรพอสมควรใช่ไหมในห้องก็นอนดูทีวีก็ได้มีที่นั่งดูนั่งทำงานในห้องก็ได้มีที่แต่งตัวมีอะไรครบมีตู้เสื้อผ้าครบจะดูทีวีบางทีจะเล่นชี่กงเล่นโยคะหน้าทีวีก็ยังได้อะไรอย่างเงี้ยพอสมควรอะไรเงี้ยนะมันก็พอนะแต่ใหญ่ไปมากไปมันไม่ดีนะน้อยไปแคบเกินไปสมมติว่ามุ้งเดียวกันนอนเก้าคนมันจะไหวไหมเออมันก็แคบมันก็น้อยไปก็ไม่ดีก็ต้องพอสมควรคนก็ต้องมี privacy บ้านถึงต้องแยกเป็นห้องนอนห้องนอนแต่ละคนก็อยู่ของตัวเองมันมีมันมีความระโหฐานในแต่ละคนนะเพราะความพอดีของแต่ละคนเราก็เป็นคนกำหนดอีกอะเราก็เป็นคนกำหนดว่าเออเนี่ยบ้านขนาดนี้พอดีสำหรับเราขนาดนี้มันใหญ่ไปขนาดนี้มันเล็กไปนะเราก็เป็นคนกำหนดเอง พระพุทธเจ้าอ่ะไม่ได้สอนเรื่องสุขภาพมากมายเท่าไหร่ไม่ได้สอนเรื่องออกกำลังกายนะแต่มันเป็นเรื่องสำคัญมากเลยสำหรับฆราวาสสำหรับพวกเราที่จะมีความสุข ถ้าร่างกายนะคุณไม่แข็งแรงคุณใจยังไม่มีทางมีความสุขถูกไหมแล้วร่างกายเจ็บป่วยปวดโน่นปวดนี่แล้วใจมันจะสงบสุขได้ไง มันต้องเริ่มก่อนเริ่มสุขภาพเนี่ยนะมันต้องมีประกอบด้วยโภชนาการกับการออกกำลังกายสองอย่างคู่กัน แล้วก็ครอบครัวนี่ก็สำคัญเพราะว่านอกจากที่ทำงานเราก็อยู่ที่ครอบอยู่ที่บ้านนะฮะอันนี้ผมบอกครอบครัวสุขสันต์รุ่งเรืองสารพันครอบครัววิบัติฉิบหายสารพัดอันนี้ที่จริงอ่ะมันมาจากคำพังเพยจีนก่อนตรงนี้เนี่ยที่ผมเขียนเนี่ยนะฮะมันมาจากภาษาจีนบอกว่าแกหัวบวงสื่อเฮงเจียเหอวันซื่อซิงนะฮะแต่เขาไม่ได้พูดว่าแกหม้อบ่วงสื่อต้อผมเติมเข้าไปคือผมก็แปลนั้นอ่ะผมก็แปลว่าครอบครัวสุขสันต์รุ่งเรืองสารพันแล้วผมก็ตอบว่าถ้าครอบครัววิบัติมันจะฉิบหายสารพัดคุณจะมีความสุขครอบครัวต้องมีความสุขครอบครัวไม่มีความสุขความสุขมันหายไปตั้งเยอะ มันก็มีอีกเพื่อนเพื่อนก็ทำให้มีความสุขเพิ่มขึ้นหรือลดลงเพื่อนชอบคุณเพื่อนชอบพวกเราเราก็มีความสุขถูกไหมเพื่อนรักเราเราก็มีความสุขแล้วเพื่อนเนี่ยคนก็จะพูดเพื่อนกินหรือเพื่อนตายเพื่อนตายเดี๋ยวนี้มีเหรอตายแทนกันมีไหม <laughs> แม่เราอย่าไปหวังอย่างนั้นเลยเพื่อนเพื่อนกินคือที่จริงอ่ะกินด้วยกันน่ะแล้วกินอร่อยอะไรอร่อยด้วยกันเราก็มีความสุขด้วยกันเราก็คุยกันไปอะไรกันไปแค่นี้นะมันก็เป็นความสุขเล่นกีฬาด้วยกันชอบอะไรเหมือนเหมือนกันนะทำอะไรด้วยกันเนี่ยนะเรียนมารุ่นเดียวกันเล่าความหลังเก่าๆอะไรอย่างเงี้ยประสบการณ์ชีวิตเหมือนกันเพื่อนวิชาชีพเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยคุยกันรู้เรื่องนะคือวิธีให้มีเพื่อนที่ดีคือผมก็บอกว่าต้องเป็นเพื่อนที่ดีของเพื่อนเราก่อนเราอยากมีเพื่อนดีๆเนี่ยเราต้องเป็นคนดีก่อนคนดีเขาเราต้องเสียสละต้องเริ่มจากเราต้องไม่ใช่ไปโกหกหลอกลวงเพื่อนไงคือแค่โกหกหลอกลวงเราจะเอาประโยชน์จากคนอื่นมาใส่ตัวเองถ้าเรายอมแบ่งปันความสุขเราไปให้คนอื่นเราช่วยให้คนอื่นมีความสุขเพิ่มขึ้นให้ประโยชน์แก่เขาเขาก็ชอบเราถูกไหมเราก็จะมีเพื่อนก็จะทุกคนถ้าคิดแบบนี้ทุกคนก็มีความสุขด้วยกันแหละแต่ถ้าทุกคนมัวแต่เอ้ยจะเอาประโยชน์จากเพื่อนทุกคนก็จะเอาประโยชน์จากเพื่อนมันก็โกรธกันไปแล้วก็ในที่สุดก็ไม่มีประโยชน์ทุกคนก็ไม่มีความสุข และอีกอันหนึ่งความสุขก็คือการบริหารเวลาชีวิตอะคนมีจำกัดเพราะอย่าฆ่าเวลาทิ้งคนเขาชอบพูดว่าฆ่าเวลาคุณไปฆ่าทิ้งเลยต้องวางแผนก่อนหลังปรับลดเวลาควบรวมเช่นจะไปทางนี้จะไปทางตะวันออกของกรุงเทพมันมีอะไรที่ไปทำรวมๆกันได้แล้วก็ไปควบรวมนะแล้วก็กาลเทศะให้มันเหมาะสมเวลาอีกด้านหนึ่งก็เป็นสิ่งเยียวยาความปวดร้าวมันจะลืมลืมไปความเจ็บปวดพวกนี้นะแล้วก็วิธีหากำไรชีวิตก็คือต้องบริหารเวลาให้เป็นทำในสิ่งที่ชอบทำในสิ่งที่ดี นะไม่มีอะไรสนุกกว่ารักในสิ่งที่ทำและทำในสิ่งที่รักและอย่าปล่อยวันเวลาให้ผ่านไปโดยเปล่าประโยชน์ชีวิตคือการต่อสู้ เพื่ออนาคต และชีวิตคือการผจญภัยครั้งยิ่งใหญ่ ทุกคนเนี่ยเราแต่งนิยายชีวิตของเราเองหมดเลย นะเราจะเขียนยังไงนะอยู่ที่เราเป็นคนเขียนนะครับ
ครับนี่คือไฮไลท์จากงานสัมมนาประทีปทัศน์คิดอย่างไรให้มีสุขนะครับเป็นสัมมนาดีๆที่จัดขึ้นโดยดร.ประทีปตั้งมติธรรมประธานกรรมการบริหารบริษัทศุภาลัยจำกัดมหาชนนะครับแล้วก็เลยเอาไฮไลท์จากรายการทีวีเป็นเงินเป็นทองมาให้ฟังกันในช่วงนี้แหละครับส่วนช่วงนี้ครับเราจะพักกันอีกครู่เดียวแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาช่วงสุดท้ายของรายการ Money Plus ฉลาดลงทุนเพิ่มพูนเงินออมกันต่อครับ
Money Plus ฉลาดลงทุนเพิ่มพูนเงินออมดำเนินรายการโดยยุทธนากระบวนแสง
โดยบริษัทไทยเรนท์อาคาร หนึ่งเก้าเจ็ดแปด จำกัด เช่ารถโทรเลยนะ ศูนย์สอง เจ็ดสามเจ็ด แปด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  บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน บริษัทสุภาลัยจำกัดมหาชน ใส่ใจสร้างสรรค์ สังคมไทย โทร หนึ่งเจ็ดสองศูนย์ ดับเบิลยู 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 ดอท สุภาลัย ดอท คอม